สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
จัด
จัดวิดีโอค่ะนะคะ
โยเซฟนะคะ
จับดีๆจับดีๆ
ตอนนี้เราก็จะไปโรงเรียนมัสยิดกันนะคะ เดี๋ยวก็ เรามาดูอาขึ้นรถกันนะ เดี๋ยวไปถึงรถกระบะอันนั้น อันนี้อย่าเพิ่งเพราะเดี๋ยวเราไปถึงรถอันนั้นก่อนค่อยอ่านก็ได้ อันนี้ที่อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันตก
โอ้โห
เออไปแล้ว
จะไปโรงเรียนกันค่ะ เพื่อนๆ บ้านเราฝนตกนะคะ
เอออากาศดีมากเลย มันเหมือนแอร์เครื่องใหม่เลยอะค่ะ
มันแอร์เครื่องใหม่เลยค่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยเสือเสือ เสือเสือ
เสือลายเหมือนกาก้าเลยอะ
เอ้ย
แต่แต่อันนี้คือลายเข้มกว่า
ค่ะ
กาก้าลอยลายอ่อน
ใครสวยกว่า
กาก้า
กาก้าค่ะทุกคน
เพราะกาก้าอ่อนเพราะว่าพวกเราชอบสีอ่อนๆ
กาก้าสวยที่สุดในหมู่บ้านแล้วค่ะทุกคน
โอเคตอนนี้ก็เรียนไม่ถูกต้อง
นี่นะคะ แล้วเราก็ย้ายรถนะคะ
ไม่ถูกต้องค่ะ มาม่า
วันนี้ก็เรียนจบแล้วนะคะตอนนี้ก็จะมาขึ้นรถกัน
มาม่าสวยที่สุดในหมู่บ้านแล้วค่ะ
โอ้ยมันเปื้อนนะนะเอ๊ะ
วันนี้เราคราวนี้เราก็เรียนจบกันแล้วนะคะ
ไปอยู่ข้างหลังค่ะพี่มีน
เพื่อนไหมดูแขนเสื้อดิ ไม่รู้เรื่องเลยโยเซฟเว้ย
อะไรนะ
ซุบฮานัลลซี
อะไรนะ
สัคคอ
ป๊าหน้า
อะไรนะ
ลานะ
มือมาก
ฮา
หน้า
หน้า
ซา
เหม่อ
เหม่อ
วะ
มากเลยเนาะ
กุนนะ
ตัวเองยังไม่ล้างหน้าไง
ละฮูมุกลี
เออ
แล้วทำไมล่ะ
อินนาอิลาร็อบบานา
น้ำก็ไม่อาบเนาะ
ใช่
ละมุงกอริบูน
น้าเอามาให้อาบยังไม่
อ่าอ่านดูอาอ่านดูอา
ชรัฮลีซอดรีวะยะ
อาบอีก
ยะซิรีอัมรี
ซิรลี
วัดลุด
วัลลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกาลี
ซานี กะฮูเกาลี
รอลีตุบิลลาฮิร็อบบาวะบิลอิสลาม
ฮิรับบาวะบิลอิสลามิดีนาวะบิมุฮัมมัด
มุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบียัน
วะซัลลัมนบียัน
โอ้อัลลอฮ์โปรดโปรดจิตใจของเราและโปรดให้การงานของเราง่ายดายและโปรดให้เราพูดจาคล่องแคล่ว
ให้เรา พูดจาคล่องแคล่วเพื่อช่วย
เพื่อพวกเขาจะได้เข้าใจคำพูดของเรา
จะได้เข้าใจคำพูดของเรา
รับบีซิดนีอิลมันวะรซักนีฟะฮมัน
ร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอาซาบันนา
อาตินาฟิดดุนยาฮัสนะ ฟิรอติฮัสนะ วะกินาอาซาบันนา
รอบิฟิลลิ
วะลิวาลิดายะ
วะลิวะลิดายะวะละฮัมฮุมะกะมาร็อบบะยานิ
บายานิซอลี
ซอกีรออามีน
อ่านกุลฮุวัลลอฮ์อัลอิคลาส
โอเคบิส
มิลลา
อาอูซุบิลลาฮิ
ฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม
บิสมิลลาฮิรเราะห์
มานิรเราะฮีม
กุลฮุวัลลอฮุ
ฮุอะฮัด
อัลลอฮุสซอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัดบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
กุลอาอู
อูซุบิร็อบบินนาส
มาลิกินนาสอิลาฮินนาสมินชัรริลวัสวา
มาม่าหยุดรู้ไหมว่าตอนที่หนูอยู่โรงเรียนพัฒนาเด็กเล็กใช่ไหมคุณครูบอกว่ามาหยุดได้แต่
น้องข้างหลังมีไหม
แต่อยู่อยู่อีมาม่าจุ๊บหน่อยชิดจุ๊บหน่อย เอายังไม่ติด
เดี๋ยวเชฟ
ฮะ
โยเซฟ
เอ๊ะ
จากการตารบียะห์
ใจของเรา
สู่ความรังเกรงของพระองค์
อัลลอฮ์
ของความสำคัญ
ของการเป็นพี่น้อง
หัวใจของเรา
จะไม่มีวันไหวเสียงแห่งการเชิญชวนและเรียกร้อง และศรัทธาที่พร้อมจะลุกยืน
เราทั้งพ้องทั้งพ้องทั้งพ้องลุกขึ้นสู้ไทยจากความเพียงและผู้อิสลามเราจะเป็นดังแสงให้รุ่งอรุณอัล
อิสลามให้มีความเข้มแข็ง และความศรัทธา
ถึงแม้
เวลาจะนานเพียงไหนเราจะขอสัญญาเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮุกอยาตุนาอัลรอซูลกุดวาตุนาอัลกุรอานุสุตูรุนาอัลเมาตาฟีซาบิลิลลาห์อัลลอฮุกอยาตุนาอัลรอซูลกุดวาตุนาอัลกุรอานุสุตูรุนาอัลเมาตาฟีซาบิลิลลาห์เราจะเป็นยาตุนาอัลรอซูลกุดวาตุนา อัลกุรอานุสุตูรูนาอัลเมาตาฟีซาบิลิลลาห์เราจะเป็น